พาพี่น้องไปหาเก็บแตงมีอีกกันพี่น้อง แตงมี แตงมี มึงนะ มันเหี่ยว มันเหี่ยว มันแห้ง นี่กำลังเป็นใหม่ โอ้ แตงมี เก็บก่อนพี่น้อง เอาแนว เอาแนวครับ เอาแนว เอาแนว <laughs> เอา มื้อนี้ก็สิพอกินได้อยู่ หลุดก่อนมาซ้ำ หลุดไปหาเลยไหม โอ้ นี่ก็แม่น เอา หน่วยเหิมนะ น้อยก็เหิมเว้ย มันเหิมแดด มันเหิมแดดจังซี่ล่ะพี่น้อง หลายอยู่ดิ โอ้ย เฮ็ดสวนสัตว์แต่เบิ่งนะ เยอะ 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 พอได้อยู่ พอได้อยู่ นี่ มันเหิม มันเหิม <laughs> เออ เอา เฮ้ย อันนี้ไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน อันนี้เอาซะตอนนี้ เออ เริ่มได้แนว เริ่มได้แนว <laughs> บักแตงเหิม <laughs> เก็บบักแตงไปขายสงกรานต์กันนะ <laughs> เห็นหน่อย มันก็พอได้อยู่ดิ แต่มันแล้งเนาะ ที่แล้ว นั่น โอ้ อันกระดัน เป็นกระดันนี่ อันนี้ เป็นกระดัน เป็นกระดัน ใส่เนี่ย เอา นี่หนึ่งอยู่นี่มันเสียติ ไม่ มันสิมันเสียไปใส่บุล่ะเนี่ย เอาอยู่ดอกไม้นี่ มันเสียมันตายแล้ว พอได้แนวพี่น้อง <laughs> จวด บักแตงแนว แตงแนว แตงแนว มึงนี่ อันนี้ก็มีดิ โอ้ล่ะ อันนี้ก็เอาอยู่ดอก โอ้ย เหี่ยวเบิดแล้ว ไม่เหี่ยวคือหำปะ สวัสดีว่าอีก แล้วไอ้แหละอยู่พี่น้อง โอ้ มา พอได้แนว พอได้แนว โอ้ ยังสิได้เก็บอีกหลายรอบอยู่นี่ พุ้นน่ะ <laughs> เออ ได้เก็บอีกเยอะ นี่ เอานี่กัน